สวัสดีค่ะ มาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Honda Used Car สาขาบางนากม 4.5 นะคะ วันนี้รถที่กิฟจะมารีวิวนะคะ ก็คือคันนี้ค่ะ HRV 1.8 EL ปี 2015 นะคะ EL ของรุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปแล้วนะคะ ก็คือจะมี Sunroof นะคะ ราคาเพียง 598,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าลูกค้าที่มีเครดิตสามารถใช้สิทธิ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าดาวน์0 บาท แล้วก็ได้รับดอกเบี้ย 2.59 เริ่มต้น 4 ปีนะคะ ดอกเบี้ยถูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็การันตีได้อีกอย่างเลยนะคะ ว่ารถที่ขายที่ Honda Used Car ทั้งหมดนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม แล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุหนักหรือพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ เลขไมล์แท้ 100% ค่ะ รถทุกคันตรวจสอบได้ค่ะ ที่ศูนย์บริการ Honda นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปมาสรุปราคาแล้วก็แคมเปญให้ฟังค่ะ ไปดูรีวิวกันก่อนค่ะ มาดูด้านหน้ากันค่ะ ด้านหน้าไฟหน้า HRV จะเป็น Daylight แล้วนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้านล่าง รถคันนี้จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ ด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง คิ้วกันศาสตร์จะเป็นคิ้วกันศาสตร์แท้ของ Honda ล้อแม็ก แล้วก็ด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะว่ามีออปชันอะไรกันบ้าง มาดูด้านในกันค่ะ HRV จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนัง จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันแล้ว มี Cruise Control แล้วก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ หน้าปัดจะเป็นแบบดิจิตอลแล้ว วิทยุก็จะเป็นแบบทัชสกรีน แล้วก็แอร์จะเป็นออโต้นะคะ มีแอร์ด้านข้างผู้โดยสารด้วย แล้วก็ถุงลมนิรภัย เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 113,391 กิโลเมตร เป็นเลขไมล์แท้นะคะ 100% ลูกค้าสามารถนำทะเบียนรถไปตรวจเช็คประวัติที่ศูนย์บริการ Honda ได้เลยค่ะ เมนูต่างๆของวิทยุก็จะสามารถเลือกสถานีได้ ค้นหาชื่อสถานี แล้วก็ตั้งค่าโทรศัพท์ ตั้งค่าวิทยุ เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้ว แอร์ก็จะเป็นออโต้นะคะ เกียร์จะมีเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็จะมีเบรกโฮ กระจกก็จะปรับแสงได้ เบาะแถวที่2ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกัน คันนี้รุ่น EL ปี 2015 จะมี Sunroof แล้วนะคะ Sunroof ก็สามารถปรับเปิดได้ตรงนี้ สามารถเปิดกระจกได้ แล้วก็ปิด กระจกอะค่ะจะประกองแสงมาแล้วนะคะ แล้วก็สามารถถ้าร้อนก็ปิด ตัว กำมะหยี่ได้นะคะ เป็นหลังคา ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ เบาะแถวที่2พับได้นะคะ พับมา จะมีผ้ายางปูมาแล้วกันเลอะนะคะ สามารถทุกของได้ที่ขนาดใหญ่ได้เลย พับได้ทั้งสองด้านนะคะ พอพับทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกของได้เยอะมากค่ะ นอกจากพับลงมาได้แล้ว เบาะที่นั่งก็สามารถพับขึ้นได้นะคะ แบบนี้เลย พับได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ HRV จะมีกล้องส่องหลังมาให้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายห้องสัมภาระท้ายกว้างขวางค่ะ สามารถเก็บของได้จำนวนมากนะคะ มีผ้ายางกันเปื้อนมาแล้ว แล้วก็มีที่บังสายตามาให้ด้วย ที่บังสายตานี้ก็คือมีประโยชน์มาก ถ้าเราไม่อยากให้ของโดนแดด หรือใครเห็นของด้านในที่เราวางก็สามารถใช้ที่บังสายตาได้เลย น้ำมันที่รองรับสำหรับ HRV คันนี้ เติมได้ตั้งแต่ E85 E20 โซฮอล์ 9195 ล้อแม็กจะเป็นขอบ 17 นะคะ และที่สำคัญ HRV คันนี้แต่งชุดแต่งโมดูโลมาแล้วนะคะ กันบ้างคะไปดูรีวิว HRV 1.8 EL ปี 2015 กันไปแล้วนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ มี Sunroof นะคะกิฟขอย้ำนะคะ ราคาพิเศษเพียง 598,000 บาทเท่านั้นค่ะ และลูกค้าอย่าลืมใช้สิทธิ์ฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิต และที่สำคัญนะคะ นอกจากฟรีดาวน์แล้วยังได้รับดอกเบี้ย 4 ปีเริ่มต้น 2.59 ด้วยค่ะ ยังไงลูกค้าเดี๋ยวกิฟทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือ add ID Line เข้ามาสอบถามกิฟก็ได้นะคะ เพราะจริงๆแล้วอะค่ะ Honda Used Car ของเรามีรถให้เลือกมากมายเลยค่ะ อย่าง HRV ไม่ได้มีแค่ปีนี้สีนี้นะคะ ยังมีปีที่มากกว่านี้ปี 2018 ปี 2019 แล้วก็สีอื่นๆ ให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยค่ะ ยังไงลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามกิฟได้เลยนะคะ ยังไงกิฟฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ แล้วก็กดติดตาม YouTube ของกิฟด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้มาติดตามกันค่ะว่าคลิปหน้ากิฟจะมีรถอะไรมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านฟังอีก แล้วก็แคมเปญอะไรดีๆอีก วันนี้สวัสดีค่ะ